โรงเรียนวัดถ้ำรงค์ให้การต้อนรับสมศลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานศึกษา วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางณัฐกฤตา อมฤต ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดถ้ำรงค์ ผ่านผดุง พร้อมด้วยคณะครูคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครองนักเรียนร่วมให้การต้อนรับคณะกรรมการจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ ที่ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามผลการจัดการศึกษาณโรงเรียนวัดถ้ำรงค์ การลงพื้นที่ในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการประเมินคุณภาพภายนอกตามเกณฑ์มาตรฐานของสมศ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาและสนับสนุนการพัฒนาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนวัดถ้ำรงค์ได้เตรียมความพร้อมทั้งในด้านเอกสารหลักฐานประกอบการประเมินการจัดนิทรรศการแสดงผลงานของครูและนักเรียนรวมถึงการจัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียนอย่างเรียบร้อยสมบูรณ์ซึ่งได้รับคำชื่นชมจากคณะกรรมการเป็นอย่างดี ติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ใน ที อาร์ News ข่าวสารโรงเรียนวัดถ้ำรงค์เพื่อทุกคนในชุมชนของเราสวัสดีค่ะ